สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็มาเก็บผักบุ้งฝรั่งอีกคือเก่าพี่น้องจ้า อืม อืมขอได้คลิปอีกแล้ว <laughs> มีผู้เพิ่นอยากกิน เมลี่มีอีกบ่ว่าสั่นก็เก็บเป็นงวดก่อนนั่นเพิ่นละว่า เก็บมาให้แหน่ว่าสั่น ข่อยก็เลยมาหาเก็บอีกพี่น้องจ้า อืม เพิ่นว่าซ้ำนี่แหละ กินได้กันเพิ่นว่ามันบ่แก่ว่าสั่นอืม มีอยู่หั่นดอกพอได้เก็บอยู่หั่นดอก อืม โอ้โหยายแม่เอ้ยเนาะอืม มันก็ไปต้องแต่ปุ่มเปิดปิด อ่อนๆอยู่ดินี่ <laughs> เก็บอย่างเดียว อืม อืม มันอัวรัวอยู่พี่น้องจ้า อืม เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ตกฝน อืม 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 ใบเพิ่นปกแล้วบ่เห็นอันตอนเด็ดเนาะพี่น้องเนาะ ใบเพิ่นหนาแหม <laughs> ฟังแต่เสียงหักเอา ดังเปาะ อืม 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 ดังเปาะ อืม มันอ่อนอยู่เว้ยล่ะ อืม อืม เอามือนี้ก่อน อืมบ่ปากบ่เว้าเนาะพี่น้องหักอย่างเดียวจักสิเว้าหยังเนาะ บ่จักคำสิเว้าพี่น้องจ้า ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อบ่จักคำสิบรรยาย อืม อืม นี่ อ่อนอีหลีที่พี่น้องบ่ได้แก่ อ้วนรวย อ่อนซ่อน อืม งามงาม อืม อึ๊บ ลำใหญ่ๆ อืม มีแต่ลำใหญ่ๆ อืม ออกไปก็เป็น เลาะใบเพิ่นออกก็ยังก่อยเฮ็ดล่ะพี่น้องจ๋า อืม อืม บ่แก่ที่พี่น้องมึงยอดเพิ่นนี่มันอ่อนอยู่นี่นี่นี่ อ่ะ อืม ไปแล้วเลาะใบ เพิ่นออกเนาะ ไปแกงได้ แห้งบ่เปื่อยเด้อพี่น้องซ้ำนี่บ่เปื่อยเด้นี่ อืมบ่คือเพิ่นขึ้นมีมาแม่ อืม อืมเพิ่นว่ามีอีกบ่เก็บมาให้แน่ว่าซั่นเอ้ยข้อยก็เลยมาพี่น้องจ๋า อืม อืม นี่บ่แก่เด้นี่ อืม อืม อืมมันอ่อนอยู่นี่ โอ้เพิ่นบ่รู้จักเอ้าคือจั่งฝนสิตกแถมมื้อนี้ก็เลย ไปซุมหมู่กินเขาก็ได้คิดน้ำพี่น้อง คอยข่อยมีเวลา เก็บให้ได้เบิดนั่นแหละ อืม อ่อนๆอยู่ดินี่ เอ้าหักเลย อืม ฝนสิตกนี่ เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ ตกอยู่ละฝน อืม เจ้าทางพี่น้องมันขึ้นไหมเนาะ อ่อนๆอยู่นี่นะ อืม เบิ่งดอนไม้พี่น้องวันนี้ อืม นี่รู้สึกว่าเขาจะ เก็บเร็วๆเด้อพี่น้อง อืม ฝนสิตกนี่ ดอกน้อยก็เอาแต่ว่า มันอ่อน อืม เรียกเอา อืม ได้เท่าใดก็เอามื้อนี้เพิ่นว่าโอ้ตกอีกแล้วฝนพี่น้องจ๋า โอ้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 ย อืม ไปเบิ่งปลาพุ่นอยู่ค่ะมันมีตื่มกัน แต่ปลาผักบุ้งนะพี่น้องนี่ก็ได้นี่ นี่มันเห็นต้นหน่อยเนาะ ไปเบิ่งเอาต้นใหญ่ๆนี่นี่ นี่ ต้นน้อยซื่อๆเด้อนี่พี่น้องแต่ว่าก็อ่อนๆอยู่นี่ อืม อืม ต้นน้อยๆก็อ่อนๆอยู่ อ่อนๆก็กินได้เหมือนเดิมต้นเล็กๆเป็นต้นน้อยซื่อๆ ข่อยเก็บมานี่ต้นน้อยกว่านี้เนาะพี่น้องจ๋า อันนี้ว่า เป็นดอกเป็นล่ำอยู่นี่ อืม เก็บฝ้าวนี่นี่พี่น้องเก็บมาราธอนเลยนี่ นี่ ย่านฝนตก อืม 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 ก็จะไปลิใบอยู่บ้านพี่น้องจ้ะฝนสิตกมาแล้ว เก็บไปเพิ่นจักหน่อยเพิ่นมื้อนี้ เจ้าของก็มาหาเก็บผักคือกันพี่น้องจ้ะ <laughs> ได้ผักหยังก็เอา ไปเก็บอันนี้กัน อืม มันจะแก่จากเขาแล้วเนาะ โอ้ยตะปลาผักบุ้งนี่ อ่อนๆ หมดแล้วล่ะหาเบิ่งผักแนวใหม่บัดนี้ อันนี้สอบไปให้หมู่ดอกพี่น้องรับปากเพิ่นแล้ว หมู่ข่อยอีนางอั่นคนเวียดนามก็กินนำข่อยดีดีพากันกินผักหยังก็กินนำข่อยเบิด <laughs> อยากหัวพี่น้องจ๋า ข่อยสิไปลิใบอยู่บ้านพี่น้อง อืมได้หลายเติบนี่ ข่อยสิไปลิใบอยู่บ้านจ้ะ อืม นะ เขาก็ไปลิก้านเพิ่นออกคือเขาเคยเฮ็ดแหละพี่น้องนี่ อืมน่าสิลิให้เบิ่งจักหน่อยจ้ะ ใบมันสิออกพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องจ๋าขอมาเก็บผักบุ้งเอาก็สิเลยไปเบิ่งผัก อันนั้นก็สิออกบ่ออกอันออกก็สิได้ เก็บให้เบิ่งจ้ะ คันบ่ออกก็สิกลับบ้านเลยล่ะฝนตกแล้วจ้ะพี่น้อง เก็บไปให้ หมู่พอได้แกงเลยนะ ได้แกงย้อนอยู่ดอก เป็นหนาวหนาวฝนออกมา ฝนแม่นฝนตกโอ้ย ใส่เสื้อกันหนาวมา อ่อนอ่อนนี่นี่พี่น้องบนว่าแกนี่นี่ ไปเขาลอกกาบออกก็ได้นี่หักออกอีกก็ได้นี่สินี่ อืม อ่อนอยู่นี่ แต่เพิ่นบ่ตัดก็สิบ่ขึ้นดอกนี่เพิ่นตัดมันบ่ขึ้นเนาะ อ่อนอ้วนรั่วอยู่ อันออกมาเป็นหนาวหนาวลมๆคือว่าสิบ่มีฝนพี่น้อง เป็นหนาวหนาวเสียใส่เสื้อกันหนาวออกมาบัดมาฮอดแล้วฝนตกวันนี้แหม ก็สิได้ส่ำนี้ตัวบางช่วงนี้เนาะ อืม อืม นี่พี่น้อง กำหนึ่งนี่เพิ่นแกงนี่ รับปากเพิ่นแล้วว่าจะเอาไปให้เพิ่นมื้อนี้แหละ เพื่อเก็บไปสู่เพิ่นกลมกินเรื่อยๆพี่น้องแต่ความออกหลายๆก็เก็บเนาะไปนอนในดินก็ไปสู่เพิ่นกินนี่ นี่ ได้แกงหนึ่งอยู่ดอกพี่น้องจ้านี่ อืม อืม ได้แกงหนึ่งอยู่พี่น้องฝนตกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เอ้ยตกคักตกแน่บัดที่นี่ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามา เบิ่งซอง Melly Happy เป็นกำลังใจให้ Melly Happy พี่น้องจ้า อืมขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณทุกน้ำมกน้ำใจพี่น้อง อืมนะนี่ก็แม่นอยู่นี่ พอแล้วล่ะกำหนึ่งเพิ่นนี่เพิ่นว่าบ่ต้องเอาหลายดอกแต่กำหนึ่งก็พอเพิ่นนะ สิพาไปเบิ่งผักแนวอื่นพี่น้องกันฝนเศร้าก่อนไปนั่ง หลบฝนอยู่มุมใดบุนี่ <laughs> ได้กำหนึ่งจ้ะนี่ อ่อนอัวรั่วอยู่นี่พี่น้องอืม อืม ฝนมาแล้วฝนมาแล้วฝนมาแล้ว อืมแวะมาเบิ่งมุมนี้วะพอได้ตื่มกันอีกจะกำกันพี่น้อง อืม พอได้ตื่มกัน ฝนก็ยังซาซาลงนั่นแหละ อืม หน่อยครับคนไว้ว่างันก็ดีกระเทินให้เว้ย อืม อืม หน่อยกระเทินปวดเว้ย นะ เอา ลินมาอีกแล้วฝนโอ้ย มันก็จึงหยุดไปแล้วเมื่อกี้นี่ อืม หยุดแล้วก็ขึ้นมาอีกคือเก่าฝนเอ้ยฝน อืม <laughs> ตื้มกันว่าสั่นนิดหน่อยหักว่าหันก็ได้เอ้ย ยุบลงได้ซ้ำใด มาเก็บตื้ม อ่อนอ่อนนี่พี่น้องนี่ นี่ใบมันออกสิ อ่อนอัวรั่วอยู่นี่ เก็บอันทั้งเฝ้าทั้งเก็บน้ำฝอกน้ำฝนพี่น้องจ้า นั่นแดดออกมาอีกแล้วเห็นบ่ผลบัดนี้ว่าหันมันฝนบัดนี้แดดแล้ว อืม อืม ตื่มกันจั่งซั้นหน่อยคักให้ไว้ซั่น อืม เป็นละมั้ง อืม กับปลาหน่อไม้ฝรั่งพี่น้อง อืม เก็บเอาผักอีป่วยก่อนพี่น้องจ้ะ มาทางนี้ข่อยบ่พลาดเด้อข่อย พู้นน่ะ งามคักงามแน่พุ่น ผักกินได้ก็เก็บตัวเนาะ โอ้ย ลาวเอารถเนาะแล้วก็ตัดเอาเลยบัดนี้ พู้นน่ะมันจะเป็นเคียงสินะพี่น้อง กินกรอบกรอบเลยนี่พี่น้องมันจะออกขมๆนี่ นี่ อืม อืม ขม ขมอำลำ ขมกับขมแซ่บนี่พี่น้อง กินกับป่นกับแก้วที่เขา เคยเว้าสู่ฟังนั่นล่ะพี่น้องจ้าอืม มันจะออกเป็นเคี้ยวนะแม่นเบิดนี่ ผู้ใดอันคันบ่มั่นใจจะสิเก็บนำ Melly Happy เด้อพี่น้องจ้าข้อยเคยกินข้อยจังเก็บอยู่จ้า ข้อยมาทางนี้ก็ บ่พลาดแต่ว่ามันสิมีแมงเจาะเพิ่นก็บ่เป็นหยังดอกเนาะเฮาไปตัดเอาแต่ใบ ก้านเพิ่นออก มันเด็ดทีละยอดบ่ได้ดอกพี่น้อง <laughs> ลาวจังซี่แหละ นี่ แล้วเราก็ตัดนี่เพิ่นออกนี่พี่น้องนี่ตัดออกบ่ต้องย้านจิบหลายคักพุ่น เป็นป่าอึ้งตึงอยู่พุ่นพี่น้อง อืม อืม เคยเก็บเคยกินเด้อพี่น้องว่าจังเก็บ อืม ขอสิเอิ้นผักผักอีพวย ผักอีพวย งามงามพี่น้องจ้านี่นี่ อันเอาไปแช่น้ำไว้ก็บ่ตายง่ายเด้อพี่น้องหากเพิ่นสิออกเลยนี่เก็บไปหลายๆสิตัดเอา ตัดเอาแตะก้านเอ่อแต่ยอดเพิ่นนี่ก็เฮาไปแช่น้ำมันได้กินหลายๆมื้อเนาะ นี่ แช่น้ำมันได้กินหลายๆมื้อ เพิ่นก็บ่ตายง่ายบ่เหี่ยวง่ายพี่น้องผักนี่กรอบ นี่ออกกรอบๆ แล้วเขาเก็บเอาเฮาไปแช่น้ำไว้เฮาตัดอันนั้นเพิ่นออกตัด ที่เฮา รากเพิ่นออก อืม อืม แช่น้ำมันจะกิน อืม ศึกษาก่อนเด้อพี่น้องจังเก็บจังกิน อืม ใบเพิ่น ไปหามึงบ่งามๆมีอีกบ่ หม้องที่บ่มีอีหยังเจาะนี่ ขมปานใดเขายังมีแนวมาเจาะอยู่เนาะอืม อืม อืมขมปานใดยังมีแนวมาเจาะน้ำอยู่นี่ อืม เนี่ยมันเด็ดบ่ได้เด้พี่น้องนี่ เพิ่นสิเหนียวเหนียว เอาดึงออกสิแล้วเอามีดตัดเลยบัดนี้ อืม อืม มีดตัดเขี้ยวมันออกเลย โอ้ยงามคัก อืมพอละได้หลายแล้ว อืม ผมก็สิเอามีดตัดจังซี่แล้วนี่พี่น้องตัดเอาแต่ ยอดเพิ่นจังซี่นี่ ตัดเอาแต่ยอดเพิ่น นี่ พอละพี่น้องจ้าได้หลายแล้วจ้ะ กินบ่เบิดบ่ไหวดอกโอ้ยละมึงปลานี่ มันซ่อนหายพุ่นนะ ตัวอีหยังเจาะเพิ่นก็บ่เป็นอีหยังพี่น้องกินได้คือเก่าเนาะ อืม พอแล้วได้หลายแล้ว